สวัสดียามเย็นเช่นเดิมครับ เย็นนี้ ผมจะทำเมนู ต้มแซ่บกินให้สะใจซะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้องัวนะ เนื้อวัวแช่แข็ง ถ้าซื้อแถวนี้นะครับ แถวบ้านผมซื้อเนื้องัวแถวนี้ ราคากิโลละ320 บาทนะครับ ซึ่งซื้อมา300โลหนึ่งต้มกินก็แป๊บเดียวหมดแล้ว ถ้าจะให้กินสะใจหน่อย2โลก็600กว่าบาทไม่ไหวนะครับ นี่ผมเลยไปธุระในเชียงรายก็เลยเข้าไปเที่ยวห้างP-Martครับ ซื้อแบบแช่แข็งก็ถูกหน่อย อย่างตัวนี้ก้อนปากน้ำตัวนี้ประมาณโลนึงนะ100ต้นๆเองฮะ100กว่าบาทนะฮะมีเนื้อติด ครับในหม้อนี้ก็ใส่น้ำใส่ ตามสูตรต้มแซ่บต้มขมทั่วไปนะฮะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็เกลือนิดนึง ลักษณะถ้าเราซื้อเป็นเนื้อแช่แข็งอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเพี้ยมาให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราไปขอซื้อ ขี้เพี้ยจากแม่ค้ามาใส่ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้มนะฮะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่เราก็จะใส่ เจ้าตัวเนื้อ งัวของเราลงไปนะครับ ถอด ปลั๊กออกก่อนนะครับ เสียวไฟดูด ผมเคยโดนมาแล้วนะ ใส่แล้วก็จะใส่ ไปทั้งชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ10 นาทีผ่านไปนะครับ โอ้โห ยังคงล้นหม้อเช่นเดิมนะครับ แบบนี้ท่าทางจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวย้ายหม้อดีกว่า ย้ายมาใส่หม้อใหญ่แล้วนะครับ ตุ๋นมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงละ ทุกอย่างก็เปื่อยเกือบจะได้ที่แล้ว แต่ว่าผมยังจะไม่กินนะ รอพรุ่งนี้เช้าก่อน เพราะมันมีเหตุผลบางประการ
สวัสดียามเช้าครับ ให้ดูว่าเช้าจริงหรือเปล่า นี่ครับโอ้โห บักแกนนั่งอยู่นู่นนะครับ น้องผมเอง ทีนี้เดี๋ยวมาดู เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนี่ จากเมื่อคืนนี้ที่มันร้อนๆผมก็รอให้เย็นก่อนเราไปใส่ตู้เย็นนะครับ เห็นไหมฮะ ไขมันเต็มไปหมดเลยนะครับ หมอสั่งให้ลดไขมันเราก็ต้องกำจัดมันออกก่อนนะครับ นี่ฮะ จะกินก็ได้นะเมื่อคืนนะแต่ ต้องพยายาม เลี่ยงมันหน่อยอะซึ่งมันลำบากเหลือเกินเพราะว่าไขมันมันเยอะนะครับไอ้พวก เนื้อแช่แข็งพวกนี้มันเยอะอยู่แล้ว เป็นเนื้อตรงไหน ซี่โครงนะติดมันมาเยอะเลย งัวพวกนี้คงจะเลี้ยงใน พวกฟาร์มที่เขาขุนให้มันอ้วนนะเนาะ ดูดิไขมันเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็พยายามตักออกครับ ให้มากที่สุดนะ เนี่ย กินเข้าไปเนี่ยอุดตันเส้นเลือดหมดอะนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตักมันออกแป๊บหนึ่งนะ
นี่นะครับ หน้าตาเริ่ม น่ากินแล้วนะครับ ถ้ามันมีไอ้ฟอง มันๆขาวๆอย่างนี้แล้วก็ ตักทิ้งไปด้วยนะครับ หั่นกันสักหน่อยนะครับ แวบนะครับ ตอนพ่อผมขายเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ใช้วิธีกะเอานะ แต่ผมเห็นเขาขายตามตลาดนัดเนี่ยเขา ใช้ชั่งเอาเลยนะชั่งน้ำหนักเนื้อ วันนั้นผมไปซื้อเขาขายขีดละ30เพราะน้ำหนักเนื้อนะโลละ300ก็คงใช้ เจ้าเนื้อP-Martของผมเนี่ยแหละฮะไม่งั้นจะขายได้ยังไงนะครับ โอ้เปื่อยเปื่อย เปื่อยดีแท้ๆครับ ทีนี้ เราก็จะมา เดี๋ยวตักน้ำใส่ก่อนนะครับ ตักน้ำใส่แล้วก็ มาปรุงกันเลยนะครับ มะนาวก็มีอยู่ ลูกเดียว <laughs> ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ บีบมะนาวลงไปครับ อัดอยู่หรือเปล่าต่อไป พริกป่นนะครับ โปะลงไปกินเผ็ดมากนะ กินเผ็ดมากแล้วพออายุเยอะๆแล้ว ไม่ดีนะ ตัวน้ำซุปนี่ผมใส่เกลือ ค่อนข้างพอดีแล้วนะ ถ้ายังไม่พอก็ใส่น้ำปลาได้ครับ ใส่ไปหน่อยก็ได้ พอแล้วอย่าไปกินเค็มมาก หอมผักชีครับ โปะลงไป จริงๆต้องมีผักชีฝรั่งนะ แต่มันหมดแล้วเตือนเก็บก็ไม่มี ทีนี้ก็ พร้อมรับประทานนะครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าดังนิดหน่อยนะ แกนตักข้าวมา ข้าวมาแล้วนะครับ กินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางแล้วกันนะครับออกเลยแกนไม่เอาเหรอ กินข้าวอ่ะ ลุยครับ คลุกเคล้ากันก่อนนะฮะชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้สุดยอดครับ อาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้ารบกวนหน่อยนะ เพราะเขา คนงานเขาตัดหญ้ากันด้านล่าง ส่วนหน้าที่ผมนั่งดูด้านบนนะครับ ชิมน้ำซุปก่อนเลยนะครับ อ๋อ พอดีเลยฮะ สุดยอด อย่างนี้นะเนื้อเปื่อยๆอย่างเงี้ย ซุปแซ่บๆนะครับ กินครับ บักกันอยู่ด้านหลัง ชวนกินข้าวก็ไม่กิน เปื่อยได้ใจครับ น้ำมันอร่อย ม้ามนะม้าม น้ำก็อร่อยม้ามก็อร่อย <laughs> เปรี้ยวกำลังดีครับ
อยู่นี่ว่ะ
ตกปลา เดี๋ยวหาปักน้ำมาชิมหน่อยนี่ ครับแก่นเปลี่ยนใจครับ ตักข้าวมาแก่น สุดยอด แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะ ดูวิวไปด้วยเนาะ วิวนี้ก็ดูมา20 กว่าปีแล้ว แต่ก็ไม่เบื่อนะ มาแกน ช้อนกลางเอาวางนะไม่เป็นไรคนกันเองครับ ชิมดูจืดน้ำปลามาใส่
มั่มมั่ม โอ้ดีใช่เนาะ
ไม่มี ซื้อ P-Mart มามัน มีแต่เนื้อ เป็นไงครับ